เบิร์ตทงชัยหัวใจสลายโพสข้อความถึงอ้อยการจนาหลังทราบข่าวการจากไปอย่างกระทันหันค่ะกลายเป็นเรื่องช็อกของวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะหลังจากการทราบข่าวการเสียชีวิตของอ้อยการชนาจินดาวัตน์ักแสดงรุ่นใหญ่ในวัย61ปีซึ่งได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเมื่อเวลา16กนา47นาทีที่ผ่านมานี้ค่ะครอบครัวมีกําหนดรดน้ําศพที่วัดมงกุฎกษัตริยารามราชวรวิหารในวันพรุ่งนี้เวลา15นาฬิกาตรงจากนั้นทางด้านของลูก สาวยางเพลงพัตนพรสีบุญเรืองได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมทั้งข้อความเอาไว้ว่าคุณแม่จากไปแล้วด้วยโรคหัวใจเมื่อตอนเวลา16นกา47นาทีของวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะขออนุญาตแจ้งกำหนดการเท่าที่ทราบก่อนเพราะว่าฉุกละหุกมาก สำหรับวันเผานั้นจะรีบแจ้งจริงๆนะคะเพราะพรุ่งนี้ต้องมีการคุยกับทางวัดก่อนมีบางวันทางวัดอาจจะติดภารกิจที่ไม่สามารถทําพิธีเผาได้ทั้งนี้ล่าสุดเองเบิร์ตธงชัยแม็กอินไตได้มีการโพสภาพพร้อมทั้งข้อความอะไรถึงอ้อยกาญชนาะที่เคยร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง ด้วยรักและผูกพันซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ถือว่าโด่งดังมากๆเลยลคะค่ะโดยข้อความนั้นระบุเอาไว้ว่าด้วยรักและผูกพันได้ความอาลรยยิ่งพี่อ้อยการจนาจ,จินดาวัตรรอดเกิดอย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยคะ่ะ